สวัสดีครับน้าเดคนอีสานครับ กินข้าวเที่ยงอีกแล้วครับพี่น้องมื้อนี้
ทอดหามหรือต้มรส
นำทีมโดยครัวป้องกันเหมือนเดิมพระเอกเก่าของเฮานายเอกกับนายต่อผอเอกกับหัวหน้าต่อครับ อันนี้ครัวเรียบร้อยแล้วครับ ครัวเรียบร้อยซับเป็นตอนแล้ว ไปเบิ่งเนื้อครับพี่น้อง ได้เนื้อมา งั้นเราก็จะเอามา เอามาตำครับเดี๋ยว ให้น้องเขาต้มน้ำปลาแดกครับ ลาบ ปลาตองลาบ ลาบเตี้ย ลาบเตี้ยปลาตองกาย ภาษาผู้ไทยเอิ้นภาษาไทยเอิ้น ลาบแหลว ลาบแหลวลาบแหลวปลากายลาบเตี้ยปลากาย แล้วครับกิน แซ่บๆน้ำกันมื้อนี้ข้าวเที่ยง นั่นนี่ทอดนี่ ครับพวกนี้จะทอดเชิง หนังปลากายเชิงปลากายทอด ทอดกรอบนี่สุดยอดนี่ครับ มีแป้งบ่แป้งมัน
มีมีว่ามันมีอยู่
ใส่แป้งมัน ชุบแป้งทอดโอ้เดียวกันเลย ต้มน้ำปลาแดก
ไก่ ไปเบิ่งไก่น้อยเจ้าลูกพี่ ก็ปัวให้กินบุ้ยมันยุ่ม
เอ้ยผิด ไอ้คลิป ลาบปลาตองโอ้ย ของแซ่บด้วยนี่ของแซ่บอีสาน
ซุกมันไปใช้น่ะ
เก็บพี่น้องมัน
ทุกแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ
พากินละ
เรียบร้อยแล้วโอ้ยพอทันเลย
พากินละ เอาแบบ ยกอันสากขึ้นมาโคกลอยมันทำอะไรอยู่วะ
ว่ามันจะมีแห้งตำนั่น
<laughs> ลาบเหลวลาบเหนียวลาบเหนียว เออเออฮอน
เอาหัวแล้วเดียด
เดี๋ยวขวให้ ปาด มันหมอรุ่นใดนี่มีหูเดียว
นี่เตรียมพะลุงพงกันอยู่แล้วตรงนี้ เตรียมพะลุงพงแล้ว
<laughs>
เตรียมจะไปยุ่งเถียงแล้ว ว่ากระเดาวะ หงอกเลย
ได้แล้ว น้ำปลาแดกน้ำปลาร้าต้มครับ เดี๋ยวให้มันเย็นกันวัน
หักเฉยอ่ะ ต้องไปให้ตำรวจล้าง โอ้สามวันมันแช่ไว้ ล้างอย่างดีครับ
ล่างปืน
โอ้แต่มันล้างดีกว่าครั้งเนี่ยไอ้
คือว่าจะเปิดโครงการ แต่พูดถึง พอตรที่ต้องเรียนหกไร่ มันมีโรงเรียนขึ้นแต่แต่พวกอุปกรณ์ข้างในนี่มัน
เออเอกยกเราเลย
เป็นที่
มา
ของ
ล่าง
ข้างบริษัท
อ๋อ มาแล้วมาแล้วเลยมัน ต้องหยุด
น้องนาเดชน์พอรู้จักไหม ไม่ปูเด้
เออไม่บุญใส่นะ ซอยซอย
ขัวข้าวคั่วครับ มันให้มันหอม ซื้อมาบ่หอม คั่วเอาจั่งหอม ใบมะกรูดใส่บ่ เอาใบมะกรูดมาใส่ไหมเอก
ไอตัวเครื่องปั้นกูมีเหรอ
ว้าวคือต่ำ
เราต้องเอาใบมะกรูดมาใส่นี่มันจั่งหอม
โอ้
รู้อยู่นะถึงไม่ค่อยดัง
ใส่ขัวข้าวคั่วมันมีกลิ่นหอมใบมะกรูด
พอแล้วมั้งนี่
ใส่อีก
เอก
โอ้นี่แหละครับพี่น้อง ของแท้
แข็งเลย
แต่ว่าผู้ใหญ่เขาเริ่มหัวไหนก็หน่อยหน่อยเปิด
มันเคยต่ำเลยเดียว
ถามมันมันให้คือเราจับเอาโทรศัพท์ไปเพิ่นเบิ่งมันให้เอา
ตำไปตำมาก็แข็งอีก
ผู้ใหญ่เป็นว่าผู้
มันใส่เบิดคือเก่าหั้นแหละ
ให้เฉย ตามหลัก
ตำไปตำมาครกบักใหญ่หนึ่งเต็มครกเว้ย
เอ๊ะเตรียมบ่
อืม
ไปขึ้นอีก
กินแต่ตับดีว่ากินหรอ อ๋อ
เสียเสียหน่อย
หน่อยวิวัฒนาการมันสูง
เดี๋ยวแก้กันนั่นแหละ
ตะกี้ว่ามากูกินตับมันเดียวกันแน่จัง กินดีว่ามันกินแต่ตับบ่
เอาเอาเอา ขวดเหล้าขาวนี่บ่ตำอันข้าวคั่ว
เออที่เป็นขวดเป็นหยังก็ได้เออนี่ละ
โอ้ <laughs> เบิ่งเนาะพี่น้อง บ่เคยเห็นจักเทื่อ
จะตำแห้งที่แตกก็ใจเราบ่
เบิ่งหน้าพระเอกดูนี่พุ่นตั้งหน้าตั้งตา โอ้เฮ็ดจั่งซี้ก็ได้เนาะ
สิหาคนแก้วอีก เออที่มันบอกไปแล้ว
โอ้พี่น้องมาแล้วครับ เชิงปลากายทอดโอ้ยกรอบ
ใช่นี่
นี่สามนี่เหรอ
จบไปไปครับ ครับออกก่อนเลยครับ แดกได้ไว้กินได้เบิ่ง ปวด
ใส่
เห็นได้แดกเร็วบ่
โอ้ แม่นความอีหลีเว้ย
ผู้เฒ่าก็ยังใส่เส้นนี้ได้เฮ็ด
แม่นบ่
เออ
โอ้ยเอาแต่สากตำ
แต่ว่าจะตามแห้งปากมันสิแตก
อืม เอาขอบมันเนี่ยกระแทกเนาะ
อ๋อก็ขอบมันเออเออเออแม่น
ขอบปากขวดนะขอบปากขวดนะ
ก็ทำพอดี
อืม เอาเบิ่งเด้อพี่น้องผู้ใดบ่ บ่เคยเฮ็ดก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อตำ ตำมันข้าวคั่วตำข้าวคั่วเอา เอาขวดเอาขวดตำขวดอื่นก็ได้เนาะ
เขาก็เช็คขวดเบียร์ขวดเหล้านี่เขาก็เช็คปากว่าเป็นหยังก็
โอ
ตั้ว
คันแก้วแตกลงหั้นแล้วกินบ่ได้
นอนกว่า
แม่น
อืมเอา
เสียงทิ้งเฉย
ลองดูเด้อพี่น้องเด้อ
พันหกนอนชั่วโมงเดียว
แอล เอ็ม นี่ แอล เอ็ม แดง เอาขวดไง
อันนี้เด้อ ใส่บ่ กินเนื้อ
น้ำปลาแดกดิบน้ำ น้ำปลาแดกดิบมานำ ผงนัว ใส่หลายดอกแซ่บแล้ว
ผงนัวใส่หลายแซ่บหลาย
ไม่อะไรถูกลอตเตอรี่ถูกแม่งนะถูกลอตเตอรี่หนึ่งนะ ได้เตรียมแปลไปแล้ว
เอ็ก
ใช่
เอาปลาแดกขวดมาอีกนะ ปลาแดกขวด
เป็นหยัง
บ่
บ่บ่น้ำปลาแดกดิบ
ก็ลองว่าตารางเมตรตาราง
ปลาแดกดิบ
ปลาแดกดิบเลย
เมตรละหกร้อย
แดกขวดหวานบ่เข้ากัน
จะเป็น
เดี๋ยวปลาใส่
ผลงานว่าเจ็ดล้าน
<laughs> น้ำปลาใส่ ปลาแดกกับโอ้ย
ก็ต้องเห็นเงิน
น้ำต้มเออน้ำต้มมาใส่ยังหน่อย
ตารางเมตรหกร้อยเอาหกร้อยก็พอแล้ว
ตั้งน้ำต้มเลย
น้ำต้มมันสม
ฮะ
หกร้อยก็
น้ำต้มมันสมเด้น้ำสมเด้
เอามา
บ่เข้ากันเด้
ตัดต่อเลย
มีน้ำตาน้ำปลาแท้ไหมนะ
เอากระจาดไปเทช่วยดิ
อืม ขึ้นปลาแดก
เอาสามร้อยห้าสิบเทให้หน่อยพวกเองฟันราคาสามร้อยฟันเลยต้องเสียภาษีอีก
สูตรอุบลเด้อพี่น้อง สูตรอุบลสูตร
ให้สามร้อยห้าสิบไปเลย
ใส่น้ำปลาแดกดิบเข้าไปมันจะแข็งแห้งแข็งเข้าไป
ใช่ไหมล่ะ ให้สามร้อยห้า
มาทาง
อีกเด้อ
สิบไปเลยภาษีไม่ต้องเสีย
มาทาง อุบล
แล้วก็เทียบไปเลยตารางเมตรละสองร้อยห้าสิบตารางเมตรละสองล้านห้า
ยโสธรหมดละ อุ้ย
มันเท่ากับถูกลอตเตอรี่ แต่แบบสัญญาณการข้อมูลนายกก็ เหมือนโครงการของเราเนี่ย
โอ้ยพี่น้อง
ประกาศ
ตอนแรกกัน
ประกาศ
ค้นครกบ่ได้เกือบเต็มครก
จะสร้างได้เลย ถ้าใครอยากให้ให้มามาถามที่ผมนะ
อุ
ประกาศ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 หาผู้ประกอบการแล้วเสร็จทุกวัน
้ยลาบ ลาบแล้วลาบเตี้ย
ทำพยาน
ว่าละ
ปลาหนองกาย
แล้ว
ไม่
เอาละ
แต่แซ่บเด้อนี่เด้อ
ต่อเมื่อได้รับการ
ของแซ่บอีสานเนี่ยนี่
การเท
ข้าวเหนียวตุ้ยบัดนี้อุ้ยเบิดอยู่หั่น
เนี่ยเดาเลยวะ
จะจะสูง
ก็โดนไหม
ชิมเบิ่งแล้ว
ว่าเดา
ไอ้ไอ้งานที่
ที่ขวายอยู่นี่
ก็ก็ไม่ว่าหรอกครับนายแต่ว่าเออช่างคุมงาน
ขัวอยู่ ขัวพร้อม
มันสับเข้าในเรื่องบางเรื่อง เรื่องรายละเอียดบางเรื่องเนี่ยงานมันสับเข้าแต่ว่าก็บอกให้มีความละเอียดนิดนึง
มันเจ็บกับก็ ไปกันนะมัน
ช่างขอให้ช่างละเอียดนิดนึง
ทำ
อืม
ข้างจะไปภาพมาก
กันแหน่จักหน่อย
คือประเด็นคือข้างภาพมากแล้วก็
ทางใหญ่กว่าวะ
แล้วก็หัวหน้าต้อง
ตามรถตามรถตามบ่เป็น
โอ้ย หัวหน้าที่ไป เจ้าของเป็นหัวหน้าข้างเจ้าของไปเดียว
เอาโค้กมาใส่แม่ของขวด
จะมากันกวางหลายรอบ
เออตำบักถั่วเราสิตำดอก
กันกวางเจ้าของว่าผิดผมรู้กันกวางแต่ต้น
โอ้มัดเดียว ถ้าตำใส่ครกใหญ่ไหม
แตกมันได้เรา ถ้ากันตามตามตรวจตามรูปแบบครับ
ตัวก็มีเท่านั้น
ตำเต็มเลย
ตาม
แล้วทีนี้เนี่ยอย่าลืมนะผู้รับเหมาครับห้าคนห้าคนที่เขา
ใส่ทั่วๆบัดนี้
ไม่ได้ไป
ห้าคนที่เขาประมูลได้อันดับสอง เด็ดเรียกมาหลายรายแล้ว
เตรียมเตรียมเครื่องครัวกัน กระทะครัวรถง่าย
คนที่ได้อันดับสองคือผมได้อันดับสอง
ทำเร็ว
ในสัญญาบอกว่าผู้ชนะการประกวดต้องมาทำสัญญาภายในเจ็ดวัน
บอกครัวเทียบเลย
เขา
ต้องมาทำสัญญาภายในเจ็ดวัน
บะบะ
เดี๋ยวครั้งหนึ่งยังไม่เห็นครั้งสองไม่เห็นครั้งสามไม่เห็น
เอาเราเอาต่อๆเอาช้อนมาชิมบัดนี้เป็นจั่งใด
ปล่อยเข้าไปยี่สิบมื้อสามสิบมื้อยังบ่มาเฮ็ดสัญญาเขาทวงไปเพราะว่ายังเขาไม่เฮ็ดปุ๊บมันจะได้โรงงานแม่นบ่
เอาช้อนมาชิมให้พี่ให้น้องมันเบิ่งดูเป็นจั่งใดมันสิแซ่บอยู่บ่
ส่วนหนึ่ง
เขาทวงไว้ลงไป
บ่คำเข้าตุ้ยติ
ผมคนได้อันดับสองผมบอกลาเว้นเลย
เออเอา อุ้ย
เนี่ยแล้วสร้างแล้ว
ลาเว้น
หาเจ็ดครับ
ไม่ไม่ไอ้ไอ้ไอ้ลาเว้นภาษี
อุ้ย ของแซ่บอีสานลาบเตี้ย
ในเมื่อเขาเรียกเขาแล้วในสัญญาว่าเจ็ดวันเขาไม่มาทำไมไม่ยกเลิกเขา
เพื่อสิได้กินเกือบหนึ่งชั่วโมง
ยกเลิกเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ประกาศใหม่
เอา
อ่า
คำเข้าเอา
เรียงระดับต่อไปขึ้นมา
แล้วก็ถ้าอีกกรณีหนึ่งถ้าเรียกระดับที่สองขยับขึ้นมา
อุ้ย คักขนาดครับ
เสียเสียประโยชน์เขาจะ
เดี๋ยวตักมานี่ครับ